สวัสดีครับ <coughs> วันนี้พามาชมทุเรียน ช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกดอก แต่ก่อนที่มันจะออกดอกนี่ครับ ซึ่งผมได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็เร่งเกี่ยวกับการสะสมอาหารของใบทุเรียน คือให้มันแก่ใบใหญ่ๆเข้มๆมาพูดง่ายเหมือนกับแบบนี้นะครับนี่ ให้มันเขียวเข้มๆใบแก่แต่ใบตันอยู่อย่างนี้ครับ ตันแบบไม่โผล่ยอดใหม่ ก็ใส่ปุ๋ย สูตรปุ๋ยลืมแล้ว <laughs> ต้องกลับไปดูใหม่ ปุ๋ย ไอ้ปุ๋ยเร่งลูกอะจริงๆแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้นะ แต่พอใส่แล้วเนี่ยใบพวกนี้มันจะเข้มเขียวงามเลยแหละครับ ใช้เวลาอยู่เดือนครึ่งช่วงที่มันอั้นมาเนี่ย อั้นแบบใบตันเนี่ยแบบนี้นะครับ มันอั้นอยู่ประมาณแบบเนี้ยประมาณเดือนครึ่ง ผลปรากฏว่าพอเขาเริ่มแตกตาดอกขึ้นมาปั๊บนะครับ มันเห็นผลยันกระทั่งเขาดอกเขาออกที่หลังกิ่งเลยนะ ปกติทุเรียนเนี่ยมันจะออกดอกแบบนี้นะครับแต่ใต้ท้องกิ่ง ไล่ๆใต้ท้องกิ่งส่วนหลังไม่ค่อยมี แต่ว่ามาปีนี้พอเราสะสมอาหารได้เยอะปั๊บเนี่ย นี่ มันออกจนหลังกิ่งเลย แทนที่มันจะออกตำแหน่งที่อยู่ใต้ท้องนะครับ ไล่ๆแบบนี้มาเนี่ยตอนนี้มันออกหลังกิ่งไปนี่เลย ติดตาดอกไปเลย เข้าใจว่ามันน่าจะเกิดจากการสะสมอาหารพวกเนี้ย ใบเข้ม ยาวนะครับยาวแล้วเข้ม ข้างบนนู้นก็เหมือนกัน ดอกทุเรียนมันออกหลังกิ่งเลย ไปดู เราดูใกล้ๆนะครับ สุดทางแล้วครับ ซูมไม่ถึงแล้ว มันอยู่ช่วงยอดที่อยู่ตรงหลังกิ่งของไอ้ต้นทุเรียนเลย กิ่งทุเรียนว่างั้นเถอะมันออกดอกออกด้านหลัง เรียกว่าค่อนข้างดูด้านบนแล้วค่อนข้างเยอะครับเยอะพอสมควร เรียกว่าดอกออกแทบแน่นๆเลยว่างั้นเถอะ <coughs> มันจะเป็นไซส์ขนาดเนี้ย ประมาณเนี้ย เต็มเลยอยู่ข้างบนสูงๆ รอดู กิ่งอื่นมั่งเป็นไง ชุดนี้ยังว่าปกติโดยทั่วไปมันจะเห็นนี่ ออกตามด้านหลังมั่ง ส่วนมากมันจะอยู่ท้องแต่ว่าปีนี้ ใบมันสะสมอาหารใบมันเข้ม ว่างั้นเถอะ เนี่ยแบบเนี้ย ใบมันใหญ่ยาวขนาดนี้แล้วมันเข้ม พอเข้มปุ๊บนี่ ดอกรู้สึกว่าจะส่วนมากผมจะเห็นหลายกิ่งนะครับที่มันออกด้านหลัง แทนที่มันจะอยู่ด้านท้อง ลอง ดูกิ่งอื่นมั่ง ส่วนชุดนี้กำลังโผล่ตาปิ่มๆยังไม่เท่าไหร่ ออกมาค่อนข้างเยอะครับ นี่ ผลการใส่ปุ๋ยรดน้ำ แล้วก็ มีปุ๋ยคอก เป็นพี่เลี้ยงประจำ ใบมันก็จะประมาณเนี้ย แล้วมันก็จะตันอยู่อย่างเงี้ยครับช่วงมันออกดอก ใช้เวลาอยู่เดือนครึ่ง ที่มัน <coughs> ใบเก่ามันออกดอกแล้วเนี่ยคราวนี้ ถือว่าใช้ได้เลย มองไม่ชัดครับในกล้อง แต่ว่าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเยอะครับนี่ ช่วงนี้ยังเยอะเลย ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ พื้นเพเดิมยังอยู่ที่การใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็พวก เศษใบไม้ใบหญ้าสะสมเยอะๆพอมันเยอะรกแล้วก็ ใบมันก็งามประมาณเนี้ย เรียกว่า เข้ม ก็ ลักษณะคือเจตนาให้ใบพวกเนี้ยมันเยอะๆเข้าไว้ กิ่งด้านในนี่ยังไม่ตัด ก็ปล่อยให้มัน เรียกว่า ค่อนข้าง ใบที่มันอยู่ด้านในพอสมควร คือเราเลี้ยงไว้เยอะๆอีกอย่างหนึ่งตอนพอมันออกดอกปุ๊บช่วงขยายดอกขยายอะไรพวกนั้นน่ะ อย่างน้อยๆใบพวกนี้มันจะไปช่วยไปเลี้ยง ลูกที่ทุเรียนมันจะติดอยู่ แต่ถ้าใบมันมีน้อยแล้วตัดแต่งเยอะเนี่ยโอกาสที่มันลูกร่วงก็ค่อนข้างมีเยอะเพราะว่า ใบมันช่วยปรุงสารอาหารไปเลี้ยงลูก ส่วนมากแล้วผมไม่ค่อยได้ตัดทิ้งนะครับพวกใบพวกเนี้ย จะเรียกว่าปล่อย ให้มันมีอยู่เยอะๆอย่างนี้แหละช่างมัน เดี๋ยวมันก็ ส่งเสริมกันเอง บางทีเราตัดเยอะไปช่วงมันออกดอกเนี่ยมันไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกมัน ต้องให้ใบมันหนาๆเข้าไว้ ก็เดี๋ยวปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่พยายามจะ ให้ต้นเนี้ยมันขึ้นหลักร้อยให้ได้ ปีที่แล้วก็ยังอยู่แค่90กว่าลูกในต้นนี้นะครับ90กว่าลูกปีนี้นี่ หวังว่าจะดันให้มันขึ้นร้อย คอยดูที่ว่ามันจะไปตามเป้าเราไหมเพราะว่าการสะสมอาหารการใส่ปุ๋ย พวกเนี้ยแล้วก็พวก ฉีดยาช่วงลูกออกแคลเซียมโบรอน ตัวนี้ก็สำคัญ ช่วงนี้ดอกทุเรียนกำลังมาครับ ปีที่แล้วเนี่ย วันที่15ธันวา เขาติดดอกแบบนี้แหละ แต่ปีนี้ช้าช้ากว่าปีที่แล้ว วันนี้ก็ วันที่2แล้ว เพิ่งจะติดดอกช้าไป15วันพูดง่ายๆช่วงนั้นยังสร้างใบสะสมอาหารอยู่ให้มันเยอะอยู่ก็มีส่วน เรื่องของอากาศด้วย แต่ก็ยังถือว่าดีครับยังไม่ถือว่าขี้เหร่เกินไป ยังดีกว่าหลุดกุมภา ตอนนี้ออกดอกแล้วแหละ ชุดแรกนะครับน่าจะเป็นชุดเดียวมั้งครับหนึ่ง น่าจะเป็นชุดนี้ชุดแรกแล้วก็ยาวเลยชุด2ชุด3ไม่แน่ใจ ค่อนข้างแน่นพอสมควร <coughs> ก็คือพูดง่ายๆเราใส่ปุ๋ยไปดูไปเนาะครับ แล้วเราก็จะมาดูไอ้พวกเนี้ย ที่มันออกดอก ติดตาดอกเต็ม แบบเนี้ยไล่ๆๆมาแล้วก็ดูช่วงจังหวะเราใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็ดูผลงานมันออกมาเป็นยังไง กับ ที่เราเห็นเนี่ยบางทีเราดูแต่ข้างล่างใส่ปุ๋ย ทุกปีทุกปีเราไม่ได้ดูว่ามัน ดอกมากดอกน้อยขนาดไหน แต่ว่าปีนี้มาชุดแรกน่าจะประสบผลสำเร็จเลยนี่เพราะว่ามันค่อนข้างออกเยอะ ทุเรียนนี่ส่วนมากมันออกดอกถึง3รอบรอบ1รอบ2รอบ3ช่วงไหนติดเยอะก็ดีไป แต่รอบนี้นี่ชุดแรกก็เพียบแล้ว มองข้างบนนี่ ตรงไหนก็เป็นแต่ตาดอกไปหมด มันส่อง ถ่ายให้ดูในกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยชัด แต่พอขึ้นไปจริงๆมองตาเปล่าเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะ ถือว่าใช้ได้ ก็อยู่กับการสะสม ของใบด้วยนะครับ ให้มันงามเข้มๆใบหนาๆเนี่ยมัน ก็มี ผลถึงลูกที่จะตามมา ส่วนชุดนี้ก็เลี้ยงกิ่งเพื่อทำกิ่งใหม่ ค่อยดูต่อนะครับว่ามันจะไปลักษณะแบบไหน <laughs> เหมือนในเนี่ย กิ่งแม่มันขาดไปแล้วนะครับนี่ แต่ต้นเดิมมันยังขนาดนี้เลย ของเก่ามันมือเอาไม่ถึงแล้ว แต่ว่าขาดยอดอีกแค่นิดเดียว แต่มันก็มีดอกโผล่มาให้เราเห็นแบบเนี้ย เสร็จแล้วไอ้ชุดนี้เนี่ย กะจะเลี้ยงให้มันเลี้ยงช่อพวกนี้ไว้ ดูซิว่าปีนี้มันจะเป็นยังไง มันจะทำได้ไหม เพราะว่าส่วนมากก็ยังไม่เคยวิเคราะห์ถึงขนาดนั้น ส่วนมากแล้วมันพอดอกนี้ออกปุ๊บเนี่ยไอ้กิ่งพวกนี้มันจะตาย มันจะดูดน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงลูกเลี้ยงดอกหมด กิ่งพวกนี้ก็ขาดปุ๋ยขาดสารอาหารกลายเป็นกิ่งตายไปเลย ปีนี้ลองเอาใหม่ ดูซิว่าไอ้พวกนี้พอออกแล้วเนี่ย กิ่งพวกนี้มันจะตายไหม ก็เป็นการเทสตัวอย่างไปในตัว ขอบคุณครับ